นี่ครับ เพื่อนแฟนเพจ Racing Shop ทุกคน ทีมซุปครับนะครับ มาจัดลูกห้าสามนะครับ ชักเดิมวาล์วเดิมแคมเดิมทุกอย่าง จัดไปแค่ลูกห้าสาม ประมาณนี้นะครับ นี่ อะไรวะนี่มันจะเขียวเลยตัวเลขอ่ะ โอ้ย นี่ห้าสามนะครับ ทำฝาเสร็จเมื่อกี้ สับช่างคือเขาต้อง ภาษาอีสานกับจิกเบ้านะครับอ่าจิกเบ้าฝาสูบนะครับ ให้มันกว้างขึ้น อ่าให้มันกว้างออกไปตามขนาดของลูกสูบนะครับ อืมถ้าประกบไปก็อย่างนี้ นะครับ วางลงไปนี่ เงียบไหมเงียบเลยนะ อืมประมาณนี้ อืม อืม คือถ้าเราไม่ ขยายเบ้าฝาสูบนะครับ แน่นอน ตัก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 อ่าเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มีสิทธิ์ที่จะจะหม่งกันกับฝาสูบนะครับตรงนี้ โอเค เดี๋ยวจะประกอบแล้วนะครับ ไปดูตอนเสร็จ อันนี้ลูกค้าสั่งมาจาก Lazada หรือ Shopee นี่นะครับเสื้อสูบนะครับนู่นเสื้อสูบอยู่นู่น อืม โอเคแล้วครับ อืม เสื้อสูบของเขา นะครับ มาสามแล้วลอง งาน แล้วครับ